สวัสดีครับ ผมหนุ่มเล็กนะครับ ผมวันนี้เรามาแวะมานะครับ แวะมาเที่ยวน้ำตกนะครับ ที่น้ำตกดาดฟ้านั่นเองนะครับ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศนะครับ ผม น้ำตกนะครับ มีปลาด้วยนะครับ ผมไม่รู้ว่าเป็นปลาอะไรนะครับ ใครที่รู้นะครับ ก็คอมเมนต์มาได้นะครับ ผม วันนี้นะครับมากับทีมงานนะครับจำนวน6คนนั่นเองนะครับ ผม น้ำตกนี้นะครับ อยู่อำเภอ นาสารนะครับ จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศนะครับ ภาย รอบๆนะครับ จะเป็นป่า ทำนี้ทางขึ้นเดินนะครับ จุดหมายเรานะครับ น้ำตกชั้นที่8นะครับ เดี๋ยวจะ พาชม รอบๆนะครับ แล้วก็เรื่อยๆนะครับ ผม นะครับ เราเดินมาเมื่อกี้นะครับก็ถึงชั้น2แล้วนะครับ ผม เป้าหมายเราวันนี้นะครับ ถึงชั้นที่10นะครับ เดี๋ยวให้ดูรอบๆ
วังเตย
ระวังลื่นนะครับ
มากับทีมงาน5คนนะครับ แล้วก็สัตว์เลี้ยง1ตัวนะครับผม
นี่ไง
เบิ่งดู
เดี๋ยวให้ดูไฮไลท์นะครับ ข้างล่างจะเป็นปลานะผมไม่รู้ว่าเป็นปลาอะไรนะครับ ใครที่รู้นะครับ ช่วยคอมเมนต์มาด้วยนะครับ ผม
ปลาหมูสางเงี้ยว
ปลากระป๋อง สามแม่ครัวครับ
นะครับ อันนี้ก็เป็นทางขึ้นนะครับ ไปสู่ชั้นที่3นะครับ ผม นะครับ ต้องใครที่มาเที่ยวนะครับ ก็ระมัดระวังกันด้วยนะครับ ช่วงนี้หน้าฝนนะครับ อาจจะลื่นได้นะครับ
กันใช่ไหมบัง
เดี๋ยวจะให้พานนะครับพานในบัสนะครับ สำรวจเส้นทางนะครับ
นั่นไงเลย
ก็มาถึงจุดพักนะครับ พักเหนื่อยกันก่อนนะครับ ยังเหลืออีก8 ชั้นนะครับ
ชั้นสอง ใช้ได้เลย
นี่นะครับ ยังเหลืออีก8ชั้นครับ ใครที่มาเที่ยวนะครับ ก็ควรศึกษานะครับ ข้อบังคับของอุทยานด้วยนะครับ
นี่ชั้นที่อะไร
เดินมาเรื่อยๆนะครับ ก็ได้ยินเสียงอะไรแว่วๆคล้ายๆเสียงน้ำตกนะครับ โอ้น้ำตกจริงด้วยนะครับโอ้ข้างหน้าสวยมากเลยนะครับ อันนี้เรายังไม่ถึงครึ่งทางนะครับ มาถึงชั้นที่3นะครับ นั่นก็คือชั้นหนามเตยนะครับ
นี่ไงสวยมาก
เดี๋ยวนะเห็นแบบนี้ก็ชื่นใจแล้วครับผม นี่นะครับ นี่นะครับ สวยเลย นะครับ บริเวณรอบๆนะครับ ก็จะมีศาลาพักนะครับ ให้นักท่องเที่ยวพักเหนื่อยนะครับ พักกินน้ำกัน นะครับ บรรยากาศสวยมากนะครับ ถ้าใครนะครับมีโอกาสนะครับ มาเที่ยวสุราษฎร์นะครับ ก็อย่าลืมนะครับ มาอำเภอนาสารนะครับ น้ำตก
เขาจะเตรียมไว้
ดาดฟ้านั่นเองนะครับ ผม
เตรียมไหม
สวยครับ
เราเข้าไปใกล้ๆกันไป ได้ไหม
นี่นะครับ แล้วก็มาถึงจนได้นะครับ ผมน้ำตกดาดฟ้านะครับ
อันตรายโปรดอย่าปีนหน้าผา
ชั้น3 นะครับ สวยมากครับ วันนี้ผมไม่ได้เอาเสื้อผ้ามาเปลี่ยนด้วยนะครับ ผมก็ได้แค่นั่งแลนะครับ ผม นั่งแล นะครับ อย่าลืมนะครับ กดไลค์นะครับ กด Subscribe นะครับ ให้ผมด้วยนะครับ กดติดตามผมด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้านะครับ ผมจะพาไปดูอะไรนะครับ เดี๋ยวผมจะอัปเดตให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้นะครับก็หมดเวลาลงแล้วนะครับ ขอบคุณมากเลยนะครับ คนที่ติดตามนะครับ
ที่ขายกระเป๋า
ผม ขอบคุณมากครับ